ป่าขุนแม่กวง ธรรมชาติที่เคยถูกลืมเลือน ลุ่มน้ำแม่กวง เป็นป่าเสื่อมโทรมในพื้นที่ภาคเหนือ ที่มีการลักลอบตัดไม้ จนกลายเป็นภูเขาหัวโล้น สภาพดินไม่สามารถปลูกพืชใด ๆ ได้ เมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2535 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ได้มีพระราชดำริเกี่ยวกับการพัฒนาพื้นที่ป่าขุนแม่กวงว่า พื้นที่ที่ปลูกป่าแล้ว พื้นที่ที่บุกรุก และพื้นที่ที่จัดสรรให้ราษฎรทำกินเป็นการชั่วคราว ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ควรจะได้มีการปรับปรุงให้เป็นพื้นที่ต้นน้ำลำธาร มีความชุ่มชื้น สามารถทำกินได้ และจะไม่ทำการบุกรุกอีกต่อไป รวมทั้งยังสามารถจัดเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของราษฎรได้เช่นกัน วัตถุประสงค์ของโครงการมีดังนี้ 1. เพื่อป้องกันการบุกรุกทำลายป่าในพื้นที่โครงการ 2. เพื่อฟื้นฟูสภาพป่าให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ พระองค์ทรงพระราชทานพระราชดำริให้พิจารณาขยายขอบเขตพื้นที่โครงการ ให้ครอบคลุมพื้นที่ลุ่มน้ำแม่กวง และแบ่งพื้นที่ดำเนินการออกเป็น 3 ระยะ ดังนี้ ระยะที่ 1 ปี 2536 ถึง 2537 พื้นที่ดำเนินการมีขอบเขตทางทิศเหนือของศูนย์พัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ขึ้นไปจรดขอบอ่างเก็บน้ำแม่กวง เนื้อที่ประมาณ 30,000 ไร่ ระยะที่ 2 ปี 2537 ถึง 2539 พื้นที่ดำเนินการมีขอบเขตต่อจากระยะที่ 1 ขึ้นไปทางด้านทิศเหนือ จรดเขตอำเภอแม่แตง และอำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ เนื้อที่ประมาณ 70,000 ไร่ ระยะที่ 3 ปี 2539 ถึง 2544 พื้นที่ดำเนินการได้แก่ พื้นที่ส่วนที่เหลือในเขตลุ่มน้ำแม่กวง ทั้งหมดเนื้อที่ 345,000 ไร่ มีบริเวณต่อจากขอบเขตระยะที่ 1 และระยะที่ 2 ไปทางตะวันออก ครอบคลุมพื้นที่อำเภอดอยสะเก็ด และอำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย และอำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง ประโยชน์ของโครงการ 1. สามารถปกป้องป่าไม้ที่สมบูรณ์อยู่แล้ว ให้คงสภาพสมบูรณ์ต่อไปได้ 2. สามารถฟื้นฟูและพัฒนาป่าไม้ที่เสื่อมโทรมให้เป็นป่าที่สมบูรณ์ 3. สามารถทำการจัดการพัฒนาที่ดินทำกินให้แก่ราษฎรในพื้นที่โครงการ เพื่อการครองชีพที่ดีขึ้น โครงการพัฒนาพื้นที่ป่าขุนแม่กวง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ปัจจุบัน พื้นที่ป่ากลับมาอุดมสมบูรณ์ มีรายได้จากการมีพื้นที่ทำกินมากขึ้น ส่งเสริมให้ราษฎรมีอาชีพที่มั่นคง นับเป็นแสงแห่งพระบารมีที่ส่องสว่างกลางใจปวงชนชาวไทย ตราบนิรันดร์ ด้วยความปรารถนาดีจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร